สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 8 พฤษภาคม 2567 ครับ มื้อนี้ครับผมจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับ เป็นเลขของผมเองนะครับ หลังจากคลิปก่อนครับผมเนาะ ผมลงไปครับ ล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียวครับ นี่ครับ ของผมงวดนี้เด้อครับผมเนาะ งวดที่แล้วล่างอย่างเดียวครับผม มาที่หลัก 10 ครับ แต่ว่าหลักหน่วยบ่มาครับผมเนาะ นี่ครับ มาที่หลัก 10 ล่างครับ จับคู่ให้เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับ งวดที่แล้วครับ 15 ครับ เลขออก 17 ครับผมเนาะ นี่ครับผม ส่วนวันนี้ครับ จะปล่อยบนอย่างเดียว พร้อมจับคู่ให้เน้นๆ ฟันธงบน 2 คู่ ล่าง 2 คู่ครับผม งวดที่แล้วบนอย่างเดียวครับ บนอย่างเดียว ผมให้นี่ครับ 93 94 95 03 04 05 13 14 15 ครับ เลขออก 16 ครับ บ่เข้าครับผมเนาะ เข้าที่วิ่ง 1 บนอยู่ครับ นี่ครับ หลังจากที่ลงคลิปล่างอย่างเดียวไป วันนี้จะมาลงแนวทางบนอย่างเดียว พร้อมฟันธงบน 2 คู่ ล่าง 2 คู่ ให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับผม ก่อนอื่น มาดูเลขวิ่งสงขลาก่อนครับ เลขวิ่งสงขลา นี่ครับ บนวิ่ง 1 ครับ ล่างวิ่ง 2 ครับ งวดนี้เพิ่นแยกบนล่างเด้อครับผม FC ทางช่องครับ นี่ครับ บนวิ่ง 1 ล่างวิ่ง 2 ครับ เลขวิ่งสงขลาครับ ส่วนชุดจับคู่ให้ครับ บนวิ่ง 1 ครับ 519 เม็ดเดียวครับ 519 เม็ดเดียวครับ ตัดเล่น 2 ตัวได้ที่ 51 19 แล้วก็ 59 ครับผม แต่ว่าเพิ่นเน้นย้ำมาว่า เน้นที่ 19 เม็ดเดียวครับผม บนครับ เน้นที่ 19 เม็ดเดียวครับ ล่างวิ่ง 2 ครับ ล่างวิ่ง 2 25 24 ครับ 25 24 ครับ เน้นที่ 24 ล่างนะครับ ของผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลา หรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสงขลา มาฝากตอน FC ทางช่องครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ มาครับผม มาครับ มาดูเลขบนดีกว่าครับผมเนาะ นี่ครับ หลังจากลงคลิปล่างไปครับ วันนี้วันที่ 8 ครับ จะมาลงบนอย่างเดียว พร้อมจับคู่ให้คัดให้เน้นๆครับ บน 2 คู่ ล่าง 2 คู่ครับ เดี๋ยวผมเขียนชุดเต็มให้ก่อนเด้อครับผมเนาะ ชุดเต็มครับ บน 9 คู่ตรงครับ พหัส บน 9 คู่ตรงครับ แต่ว่าผมเน้นให้ FC ทางช่องแค่ 2 คู่เองครับ บนเน้น 2 คู่ ล่างเน้น 2 คู่นะครับ 10 บนครับ 10 บน หน่วยบนครับ 10 บน หน่วยบน <coughs> หลัก 10 บนครับ 1 2 3 ครับ หลัก 10 บน 1 2 3 นะครับ หลักหน่วยบนครับ 7 8 9 ครับ หลัก 10 บน 1 2 3 ครับ หลักหน่วยบนครับ 7 8 9 ครับ จับคู่ได้ที่ 9 คู่ตรงๆครับ 1 7 1 8 1 9 ครับ 2 7 2 8 2 9 ครับ ต่อมาครับ หลัก 3 ครับ หลัก 10 ครับ 3 7 3 8 3 9 ครับ หลัก 10 บน 1 2 3 ครับ หลักหน่วยบนครับ 7 8 9 ครับ ลงวันที่ 16/5/67 ครับ นี่ครับผม ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอเอาชุดเต็มก่อนนะครับ ชุดเต็มบนครับ นี่ครับผม ส่วนชุดคัดเน้นบนครับ ชุดคัดเน้นบน ให้บน 2 คู่ล่าง 2 คู่เองนะครับ ชุดคัดเน้น ไม่มีโค้งสุดท้ายครับ ไม่มีโค้งสุดท้ายนะครับ ให้แล้วให้เลยนะครับ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ อย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับก็ให้ FC ทางช่องมาติดตามทาง YouTube ครับ ทางช่องพหัส channel ครับ แล้วก็พหัสคนเดิมนะครับ พหัสครับ บนครับ บน วิ่ง 2 ครับ บนครับวิ่ง 2 ครับ เน้นให้ 2 คู่นะครับเน้นให้ 2 คู่ บนวิ่ง 2 ครับชุดเต็มมี 2 ไหนบ้างครับ27 28 29ครับนี่ครับ วงกลมไปเลยครับชุดเต็มครับ เน้นที่2คู่ครับ27แล้วก็29ครับ27แล้วก็29ครับเน้นแค่2คู่นะครับบนครับ เด่นที่ แป๊บหนึ่งครับผมแป๊บหนึ่ง เด่นที่2ครับ นี่ครับ27 29ครับ27 29เน้นมากๆก็คือ29ครับ29ครับนี่ครับผม ส่วนล่างครับส่วนล่าง ล่างครับ ล่าง วิ่ง 0ครับ ล่างวิ่ง0ครับ ล่างวิ่ง0ครับ นี่ครับผม ทำไมวิ่ง0ครับ นี่ครับ เพราะว่านี่ครับ ผมลงคลิปครั้งแรกไปครับผมเนาะล่างอย่างเดียว เน้นที่หลัก10 3กับ7ครับ หลักหน่วย0ผมก็เลยเอาจับเอานี่เป็นเลขวิ่งครับนี่ครับวิ่ง0ครับ30 70ครับ2คู่นะครับ ล่างครับให้แค่2คู่ครับ30แล้วก็70นะครับ ล่าง30ครับ70ครับ ล่าง30 70ครับเน้นที่30ล่างครับเน้นที่30ล่างครับส่วนชุดเต็มล่างครับนี่ครับหลัก10ล่าง137หลักหน่วยล่าง046ครับ10 14 16 30 34 36ครับ70 74 76ครับเน้นที่ หลัก10ล่าง3กับ7หลักหน่วยล่าง0ครับ30 70ครับล่างครับ ส่วนชุดบนครับชุดบน หลัก10บนครับ1 2 3ครับหลักหน่วยบนครับ7 8 9ครับจับคู่ได้9คู่ตรงครับ1 7 1 8 1 9ครับ2 7 2 8 2 9ครับ3 7 3 8 3 9ครับแต่ว่าเด่นที่2ครับเด่นที่2นี่ครับเน้นที่27แล้วก็29ครับเน้นที่27แล้วก็29ครับ หลักหน่วยเน้นที่7แล้วก็9ครับนี่ครับ ลงวันที่16ครับ 16/5/67 ครับ นี่ครับผมมาแคปหน้าจอเอาชุดเต็มครับ แคปหน้าจอเอาชุดเต็มก่อนนะครับไม่ใช่ชุดคัดเน้นครับชุดคัดเน้น ชุดคัดเน้นครับ บน2คู่ล่าง2คู่ครับส่วนชุดเต็ม บนครับ แคปหน้าจอครับชุดเต็มบนครับ แล้วก็ ชุดล่างครับผม ชุดเต็มครับล่างชุดเต็มแคปหน้าจอครับ เอา มาเอาชุดคัดเน้นครับ กระสุดท่านี่กับขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์นะครับไม่เสียตังค์ครับผมฮ่าๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ